สดกว่าผักในจานก็หน้าฉันนี่แหละ ยำแหนมสดเจ้า ยำแหนมสด ขออภัยในหน้าสดนะเจ้า ปากซีด <laughs> เลิกงานมาอาบน้ำล้างหน้า จดข้าวก่อนเลยเจ้า หิวข้าวเจ้า บ่ใจ้ข้าวเจ้า รองต๊องก่อนนะเจ้า อากาศข้างนอกครึ้มฟ้าครึ้มฝนฮ้อนอบอ้าว ก็ไปได้ยำแหนมสดมาหนึ่งชุดเจ้า ยำแหนมสดเจ้านี่ หื้อผักมาเยอะมาก ผักมาเป๋นสวนเลยเจ้า ล้างมาหื้ออย่างดีสะอาดสะอ้านมาก เห็นผักแล้วอดใจ๋บ่ไหวเจ้า หน้าก็บ่แต่ง <laughs> ฟั่งกิ๋นเจ้า อันนี้ยำแหนมสดเน่อเจ้าเน่อ บ่ใจ้ยำข้าวทอดเจ้า ยำข้าวทอดบ่ค่อยมักเจ้า มันแข็งเจ้า แต่บางคนเปิ้นก็มักเนาะ มักใผมักมันน่ะ ยำแหนมสด หนังหมูเน้นๆ เลยเจ้า ถั่วเครื่องหยังก็เตรียมมาเป๋นเซตเลยเจ้า แยกมาหื้อ ยำแหนมสดเป๋นกับแกล้มก็ดี เป๋นกับข้าวบ่เปิงนะเจ้า กิ๋นบ่ดายเล่นๆ ได้อยู่ <laughs> มันเหมาะเป๋นกับแกล้มเจ้า ส้มๆ เผ็ดๆ นัวๆ เหมาะขนาดเจ้า ยำแหนมสด หน้าคนก็สดเจ้า อันนี้ช่องเดิมนะเจ้า บ่ได้ช่องใหม่นะเจ้า หน้าคนเดิมๆ เนี่ย บ่ได้แต่งบ่ดาย <laughs> รสชาติจัดจ้านดีขนาดเจ้า ก็ตอนสั่งเปิ้นเตรียมของก็บอกว่าเอาเผ็ดๆ อันเนี้ยสั่งบ่ดูตั๋วเองเจ้า <laughs> ก็ยังว่าละเนาะ อากาศข้างนอกมันฮ้อนเจ้า อยากกิ๋นของส้มๆ เผ็ดๆ กิ๋นหยังก็บ่ส่วงเจ้า กิ๋นยำแหนมเนี่ยเจ้า ลำดีเจ้า ได้กิ๋นผักตวย ได้สุขภาพตวย ได้ความอร่อยตวยนะเจ้าเนาะ อันนี้บ่ใจ้ข้าวแลงนะเจ้า กิ๋นฮองต๊องบ่ดาย หิวจัด อันไหนตี้กิ๋นได้เร็วๆ เนี่ย เอานั่นมากิ๋นก่อนเจ้า ด้วยความตี้หิวเนาะ เป๋นใผก็จ้างเต๊อะ เวลาหิวนี่ไปเดินตลาด เจอหยังนี่ใค่ซื้ออย่าหมด ใค่อยากใค่กิ๋นไปอย่าหมดเนาะเจ้าเนาะ หิ้วพะรุงพะรังมาเจ้า กิ๋นหมดบ่หมดบ่ฮู้ ซื้อมาอย่าก่อน <laughs> เผ็ดบ่เผ็ดก็ผ่อจากสีเต๊อะเจ้า แกมพริกทอดไปอย่าแก่นนึ่ง โอ้ย เผ็ดยาวนานมากเจ้า <laughs> เฮ้ย เผ็ดจ๋นลิ้นชา ยำแหนมสด ยำแหนมข้าวทอดเนี่ย ผักตี้เปิงตี้สุดก็ใบชะพลูเนี่ยเจ้า มันตึงเข้ากั๋นดีขนาดเนาะเจ้าเนาะ ใบชะพลูสดๆ ล้างดีๆ นะเจ้าเนาะ ลำหอมดีขนาดเจ้า คลิปกิ๋นอาหาร คลิปทำอาหาร หมดสต็อกแล้วเลอะ บ่มีเวลาเจ้า <laughs> กิ๋นข้าวข้างนอก มีแต่ภาพนิ่ง ภาพนิ่งนี่เยอะเลยเจ้า ภาพกับข้าว แต่คลิปนี่บ่มีนะเจ้า ขอ